กฎของการเป็นคนมีค่าในสายตาของแฟนเก่า สิ่งที่หลายคู่ผิดพลาดในการที่เราอยากให้แฟนเก่ากลับมา แล้วถ้าทำ7ข้อนี้การกลับมาจะยิ่งยาก แต่ถ้าคุณรู้7ข้อนี้ และถ้าคุณไม่พลาดเลย การกลับมาจะง่ายที่สุด 1ถ้าพลาดเรื่องนี้คือการอ้อนวอนขอให้กลับมาจะกลับยาก 2คือการตามง้อเขาครับ3ครับไปฟ้องพ่อแม่เขา4ครับคือการถามหาเหตุผลครับ5ครับคือการส่งแชทไปซ้ำๆ7ครับคือการประจาน เพราะงั้นนี่คือ7ข้อครับถ้าคุณทำจะยิ่งกลับยาก ถ้าคุณพลาด7ข้อนี้ เวลาคุยกับแฟนเก่า อย่าพลาด5ข้อที่จะบอก ใน5ข้อเดี๋ยววันนี้ครูคมจะแชร์2ข้อถ้าคุณพลาดมา7ข้อแต่ถ้าวันนี้คุณมีโอกาสได้คุยกับแฟนเก่าอย่าพลาด2ข้อนี้1ครับ คือบอกว่าตัวเองยังโสด เช่นแฟนเก่าถามเนี่ยมีคนใหม่แล้วหรือยังอะอ๋อเปล่าหรอกฉันยังโสดยังไม่อยากมีใคร หรือบอกเขาว่ามีคนใหม่จะยิ่งพลาดไปกันใหญ่ สิ่งที่ควรตอบกลับเวลาเขาถามคือให้สวนกลับว่าแล้วอยากให้มีหรือเปล่าล่ะคือมันเป็นการพลิกคำพูดตอบโต้ความรู้สึก อย่าบอกว่าโสดแต่ถ้าโอเคมีคนใหม่ไปแล้วคุณอย่าบอกว่ามีคนใหม่อันนี้ไม่ติดแต่ห้ามบอกว่าโสดหรือยังรออยู่ครับ กับอันที่สอง การขออีกครั้งว่ากลับมาเหมือนเดิม ได้ไหม ครูคมให้หมดเลยเอาไหม5ข้อนี้ถ้าคุณไม่พลาดในการสนทนา เขาจะมีโอกาสกลับมาง่ายครับ และจะปลดบล็อกง่ายด้วยครับและจะลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกดีๆด้วยครับถ้าใครอยากได้5ข้อนี้ครูคมให้หมดเลย นะครับในการเอาไปทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันดีขึ้น แล้วเรื่องนี้มันอยู่ในคอร์สหลักหลายพันของครูคมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของคอร์สในราคา 7,900 บาทนะครับถ้าใครอยากได้ทั้ง5ข้อนี้ ให้พวกเราพิมพ์รหัสนะครับพิมพ์คำว่าแฟนเก่า และตามด้วยหมายเลข1ครับ เดี๋ยวจะมีบอทส่งทั้ง5ข้อนี้ให้กับคุณในแชทไปเลย
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊ก500 ประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่า ความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง 90% ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี 2010 เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า 5,000 ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ นิวเคลียส accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย 4,900 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่990 บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love_ ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับ มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ เพราะชุดคำพูดทั้ง 500 ประโยคนี้ มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับ คือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆ นั่นเองครับ ใครอยากได้เล่มนี้ก็capture แจ้งแอดมินได้ที่ Line แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 10 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ